สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเสื้อคลุมสีสีขาวเนาะเขาติดกระดุมเม็ดเดียวที่ตรงที่ตรงอกแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าทำขอบทำอะไรก็น่ารักดีนะบุภาว่าไว้ใส่คลุมทับชุดทำงานของเราอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยลายถักก็ก็ไม่ได้ยุ่งยากเนาะอืม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถัก ถักดอกกันค่ะ อันนี้บุภาถักไว้เป็นตัวอย่างแล้วนะคะ หน่อยหนึ่ง แล้วก็รีด รีดมาแล้วนิดนึง นะคะ รีดมาแล้วนะ อันนี้อันนี้บุภาใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ เบอร์ยี่สิบนะคะ เบอร์ยี่สิบของวีนัสนะ ถ้าเกิดว่าใครใครไปหาที่ร้านนี้ค่ะ จะเป็นเบอร์ยี่สิบนี่นะ สีขาว ม้วนหนึ่งก็แล้วแต่ร้านส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบกว่าบาท หกสิบบาท แล้วแต่บางร้านค่ะ ส่วนเข็ม บุภาใช้เข็มทิวลิปเบอร์เจ็ด ถ้าเป็นนี่ก็ ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะ เวลาไปที่ร้านบางที คนขายเขาก็จะไม่ค่อยรู้นะ ไม่ค่อยรู้ว่าเออเบอร์อะไร โฟกัส โฟกัสไม่ได้สักที เดี๋ยวเรามาดูวิธีวิธีถักลายกันเลยค่ะ อันนี้บุภาสอนเอ่อจะมาสอนวิธีถักลายเนาะ ถักลาย แต่ว่า ตอนเข้าตัวเนี่ยค่ะ ไม่ได้มาสอนเพียงแต่เอาแบบเสื้อมาให้ดู แบบเสื้อมาให้ดูเนาะ นี่นะคะ เข็มเข็มมันจะเบอร์เบอร์เจ็ดนะ แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร มันจะใหญ่หน่อย ขึ้นต้นด้วยห้าโซ่นะคะ ขึ้นต้นด้วยห้าโซ่เนาะ ทำเป็นห่วงนะคะ ห้าโซ่ทำเป็นห่วง อ๋อ โทษที เอาหกโซ่ค่ะ หกโซ่ทำเป็นห่วง แล้วเราก็ทำกลีบนะคะ สี่กลีบ ทีนี้ขึ้นต้นเนี่ยค่ะ ด้วยสามโซ่เนาะ สามโซ่ ตรงกลีบแต่ละแต่ละกลีบนะคะ จะใช้สี่กลีบหรือห้ากลีบก็ได้ แต่ของบุภาใช้ห้านะ ต้องการดอกให้มันใหญ่นิดนึง อันนี้ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ใช้ห้า ใช้ห้าหลัก อันนี้แล้วแต่เรานะว่าเราใช้สี่หรือใช้ห้า แต่ของบุภาใช้ห้านะ ใช้ห้าหลักค่ะ แล้วก็โซ่ ด้วยโซ่ บุภาใช้เก้าโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าโซ่นะ แล้วก็ทำกลีบต่อให้ครบสี่นะคะ สี่กลีบนะ แต่ละกลีบใช้ห้าหลักค่ะ ใช้ห้าหลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง นี่นะคะ ห้าหลัก บุภาเรียกว่าหลักนะ พอหนึ่งคอเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้ใช้ภาษาของโครเชต์เนาะใช้แบบที่เราถักง่ายๆนี่นะคะใช้ห้าครั้ง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งดึงสองจังหวะนี่เขาเรียกว่าดึงสองจังหวะนะ หลักโซ่เก้านะคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ลายมันง่ายๆค่ะแต่ออกมาแล้วสวยดี เป็นเสื้อคลุมค่ะเป็นเสื้อคลุมนะ เสื้อคลุม ตรงข้างหน้ามันเราจะทำเป็นโบผูกก็ได้นะคะหรือจะติดกระดุมก็ได้นะแล้วแต่เรา อ๋อห้ากลีบเนี่ยจะลืม ส่วนใหญ่เราจะถนัดสี่นะ อันนี้ใช้ห้ากลีบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าไม่ใช่ห้ากลีบห้าหลัก <laughs> พูดผิด ใช้เก้าโซ่นะคะ มันมีแค่สองรอบเองค่ะ <laughs> ลายมัน เดี๋ยวนี้บุปผาก็มามาถักส่วนใหญ่จะใช้เป็นไหมซัมเมอร์นะคะ เพราะว่าไหมพรมบางทีมัน มันใช้ใช้ไปมัน มันเป็นขนอะ มันเป็นขนอยู่มันถักได้ไวก็จริงนะคะแต่ว่าเวลาใส่มันร้อนๆหน่อยนะ หกเจ็ดแปดเก้าเก้าโซ่นะคะแล้วก็มาชน การถักจะไม่ค่อยลื่นไหลนะคะ พอดีกล้องอยู่ตรงหน้า <laughs> โทรศัพท์อยู่ตรงหน้ายังใช้แบบ โบราณอยู่ อันนี้ตรงตรงห้าหลักเนี่ยเราก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแต่เรารวบทีเดียวนะ อันนี้สองแล้ว เนี่ยข้าม จะลืมทุกทีข้ามหลักนี้นะคะเนี่ย หลักที่ติดกับโซ่นะคะ มันจะต้องได้ห้าหลัก สาม สี่ ห้าแล้วก็รวบ แล้วก็รวบ แล้วก็ทำโซ่หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าโซ่นะคะตะกี้เราใช้เก้าโซ่ใช่ไหมคะเก้าโซ่เพราะฉะนั้นเราก็ปักบนโซ่ที่ห้า ปักบนโซ่ที่ห้านะคะ ของบุภาก็ประมาณกะกะเอาไม่นับ <laughs> แต่ถ้าเรานับคือปักบนโซ่ที่ห้านะคะ ก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วถึงรวบนะคะ แล้วก็รวบ ค่ะ ใช้ห้าโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เป็นมุมแล้วนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ตรงนี้จะต้องเป็นสี่กลีบ นี่นะคะ หนึ่งครั้ง แทงลงบนในโซ่เลยนะคะ แทงลงบนโซ่นะ มันจะได้ไม่เคลื่อน นะคะ ห้าโซ่ แต่ตรงนี้เราใช้หกนะ ตรงกลาง สาม สี่ ห้า หก จะใช้หกหรือแปดก็ได้นะ แต่บุพาลองใช้ห้าโซ่เหมือนกันแล้วมัน มันล้างเวลาต่อกันน่ะ ก็เลยใช้หกโซ่ตรงกลางเนี่ยค่ะ ใช้หกโซ่ นี่นะคะ แล้วก็ห้าโซ่ อันนี้ให้ได้สี่ สี่กลีบนะ ให้ได้สี่กลีบ สอง สองหลักแล้วก็รวบนะคะ เนี่ยมันจะได้ลักษณะนี้ นี่นะ แล้วก็ห้าโซ่ ห้าโซ่ ลายมันไม่ยากนะคะ นั่งนั่งเพลินๆไปเนาะ เสื้อตัวนี้นะ ก็ ก็ทำไม่ยาก ถ้าลายไม่ยากแล้วออกมาสวย มันก็โอเคนะ แล้วก็แต่งเขาแต่งขอบนิดนึงนะคะ แต่งขอบ บุผาว่าดูเป็นเสื้อคลุมที่สวย สวยอีกตัวหนึ่งอะนะคะ ห้าแล้วก็รวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็ปักลงโซ่ที่ห้านะคะ โซ่ที่ห้า บุผาก็ใช้กะอย่างเงี้ย ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย แทงตรงกลาง ประมาณง่ายๆ ไม่ต้องมานับ ก็กะเอาตรงกลางพอดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวอีกสองมุมบุผาจะต่อให้ดูนะคะ ส่วนใหญ่เขาถักเขาจะใช้สีขาวกันนะ แต่สีขาวมันก็สวยสุดแหละค่ะ พูดถึง เป็นถ้าเสื้อถักอ่ะ มันต้องสีขาวแหละ ถึงจะสวย แต่บุผาก็ไม่ค่อยถักสีขาวนะคะ ชอบสีสีอ่ะ <laughs> ระหว่างไม่ ระหว่างสีขาวกับสี สีอื่นๆ ก็จะชอบถักสี สีสดๆ ประมาณนั้น เป็นคนดำค่ะ คนดำ พอคนผิวดำอ่ะ ก็จะตัวบุผาเองนะ ก็จะชอบสีสดๆ เหมือนว่าให้เสื้อเด่นลอยมาเลยประมาณนั้น แต่ถ้าคน คนขาวนะ เขาจะสีอ่อนๆนะ เขาก็จะใส่สวยเดี๋ยวอีกสองมุมจะไปต่อให้ดูนะคะ ตรงขึ้นไหล่เราก็ขึ้นหนึ่งดอกนะคะ เพราะตรงตรงข้างหน้ามันมันจะไอ้นี่นะ นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ทีนี้ตรงตรงมุมแล้วนะ ตรงมุมเราจะเราจะต่อนะคะ เหลือเหลืออีกสองมุมนะ ที่เราจะไปต่อ ถักดอกนี้ก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า พอเราจะต่อเราจะต่อตรงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ หนึ่งสองสามเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ตรงกลางพอดี เราจะต่อตรงนี้นะ แล้วก็มาต่อ อันนี้ใช้สามโซ่ บุพาลองสองโซ่แล้วมันตึงไปค่ะ มันจะตึงไปตรงมุมมันนะ ใช้เป็นหกโซ่ แล้วเวลาเราเราจะไปต่อก็ใช้สามโซ่ค่ะ จะจะโอเคกว่า พอได้กลีบนี้แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้เราใช้สองโซ่นะ เพราะปกติมันห้าโซ่ใช่ไหมคะ เราใช้สอง นี่นะ สอง นี่นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ปกติตรงนี้มันจะห้าโซ่ใช่ไหมคะ เราก็ใช้สองโซ่ มาเกี่ยวฝั่งนี้ก่อน นะคะ เกี่ยวฝั่งนี้ก่อน แล้วก็สองโซ่ กลับมา กลับมาทำ กลับมาทำตรงนี้ค่ะ เนี่ยนะ สอง สาม สี่ ห้า รวบ นี่นะคะ แล้วก็สองโซ่ มาเกี่ยวฝั่งนี้เนี่ยค่ะ นะ แล้วสองโซ่ กลับมาตรงหลักตรงนี้ ตรงกลาง นะคะ เป็นกลีบ อันนี้ก็สองโซ่ เกี่ยวตรงนี้ก่อน แล้วก็สองโซ่ ไหมซัมเมอร์เวลาถักมันจะดูแข็งๆนะคะ มันจะไม่นิ่มนะ ต้องไปรีดก่อน เสื้อเราถึงจะนิ่ม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าไหมแพงกว่าหน่อย มันก็จะนิ่มค่ะ ทีนี้เราก็มาต่อตรงนี้เราต่อแล้วใช่ไหมคะ เราก็ลงตรงกลางนี้เลย นี่นะ ใช้สามโซ่นะ ตรงนี้นะ ปกติเราจะหกโซ่ใช่ไหมคะ พอตอนต่อเราก็สามโซ่ นะคะ แล้วเราก็ห้าโซ่ ถักให้มา ให้มาชนรอบค่ะ ให้มาชนรอบ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาชนตรงนี้ ชนรอบพอดี เสร็จตัดใหม่ นี่นะคะ ไหมซัมเมอร์เนี่ย เนี่ย พอเรา พอเราถักนะ มัน มันจะไม่ มันจะไม่เรียบ แต่ไหมของฝรั่งเวลาเขาถักนะ เขาเรียบคามือเลยเนาะ ไหมเขาแต่ว่าบุภาเคยไปดูไหมของต่างประเทศนะ มันแพงมากเลยม้วนเล็กๆอะ ร้อยกว่าบาท ถักไม่ไหวค่ะ <laughs> ถักไม่ไหว เนี่ยนะ แต่เราใช้ไหมไทยๆเรานี่แหละ ราคาถูกดี ไม่ต้องใช้แพงมาก เพราะเรา เพราะเราถักหลายตัวนะ เราไม่ถักน้อยตัว เนี่ยค่ะ ถักไม่ยากนะ บุภาว่าถักง่ายๆเนาะ ถักง่ายๆ เนี่ยค่ะ เขาเหลือไว้ตรงนี้นะ ตรงที่ตรง ตรง ตรงหน้าอกมันเนี่ยค่ะ หนึ่งดอก หนึ่งดอกนะ เพื่อที่รอยต่อ ที่ตรงขึ้นไหล่เนี่ย เขาใช้ประมาณสองดอกนะ สองดอก ถ้าดอกเดียวมันเล็กไปค่ะ ตรงขึ้นไหล่ พอตรงนี้เสร็จ ตรงนี้ก็น่าจะประมาณ อันนี้ของนางแบบเขาสามดอกนะ ฝั่งละ ฝั่งละสามดอก แต่ของบุภาว่าสามดอก บุภาไม่อยู่อ่ะ บุภาจะต้องดอกถึง คือด้านหน้าเนี่ย บุภาจะต้องฝั่งละสี่ดอก ฝั่งละสี่ดอก ขึ้นไหล่ในสองดอกได้ ทีนี้ตรงขอบมันนะคะ เราเก็บตัว X ตัว X ทีหนึ่งนะ เนี่ย เก็บทีหนึ่งแล้วก็มาทำ ทำหลักเล็กๆนะหลักสั้นๆแล้วก็เว้นหนึ่งโซ่ แล้วก็มาทำเหมือนเหมือนพัดอะพัดเล็กๆอะพัดเล็กๆนะเนี่ยทำมุมนิดหนึ่งนี่นะคะ มันก็เหมือนเก็บขอบนะเก็บขอบ สามปุ่มเนี่ยค่ะ ทำออกมาขอบแขนขอบคอ เสื้อไม่ยาวมากเสื้อไม่ยาวมากนะคะเนี่ย บุภาว่าเป็นก็โอเคนะโอเคอยู่ ตรงนี้ท่านผู้ชมก็จะใช้กระดุมติดก็ได้กระดุมสวยๆติดก็ได้หรือ ถ้าไม่ติดกระดุมก็มีเข็มกลัดที่มัน บุภาไปซื้อเข็มกลัดที่เป็นแวบๆอ่ะเป็นสวยๆอ่ะมาติดก็ได้ หรือจะเป็น เชือกผูกสองข้างก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่เราเนาะแขนก็ ไม่ได้ไอ้นี่นะแขนก็เราก็ต่อดอกออกมาเนี่ยค่ะพอได้วงแขนเสร็จนะเราก็ต่อดอกออกมาแค่นั้นเอง แล้วก็ทำขอบให้เหมือนกันทำขอบให้เหมือนกัน เสื้อตัวนี้สวยดีค่ะสวยดีเอาไว้เป็นเสื้อคลุมทับนะ ไว้เป็นเสื้อคลุมทับนะเอามาฝากอีกตัวหนึ่งก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกลายหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ